สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้เรากลับมาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งหัวข้อที่หนูจะได้เรียนกันในวันนี้ก็คือ เรื่องอิทธิพลของอารยธรรมจีน ครูต้องบอกก่อนว่าอารยธรรมจีนที่ปรากฏในไทยแล้วก็ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ ซึ่งเราได้รับผ่านในเรื่องของด้านการศึกษา ด้านศาสนา ด้านการค้าขาย ซึ่งทางด้านการทูตก็มีการเรียกว่าระบบบรรณาการ ซึ่งต่อไปครูจะพาหนูไปเรียนในส่วนของเรื่องเนื้อหาค่ะ หนึ่ง ด้านอักษรศาสตร์ วรรณกรรมจีนที่แพร่หลายในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็จะมีเรื่องสามก๊ก ไซอิ๋ว นอกจากนี้ ภาษาจีนยังมีการใช้ปนกับภาษาไทย และมีการใช้คำทับศัพท์ที่เป็นภาษาจีนค่ะ สอง ด้านการค้าขายและการเดินเรือ ชาวจีนมีความสามารถทางด้านการค้าและการเดินเรือ ประกอบกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความต้องการค้าขายกับชาวจีน จึงพยายามปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของจีน เพื่อผลประโยชน์ด้านการค้าระหว่างประเทศ ดังนั้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้อาศัยชาวจีนทำหน้าที่ในการเดินเรือ มีการว่าจ้างพ่อค้าชาวจีนเข้ามารับราชการในราชสำนัก เพื่อทำหน้าที่ดูแลการค้า รับระบบมาตราชั่ง ตวง วัด และการนำลูกคิดจากจีนมาใช้ เพื่อประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ สาม ด้านศาสนา พระพุทธศาสนานิกายมหายานแบบจีน และวัฒนธรรมจีน ได้มีการเผยแพร่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านชาวจีนที่เข้ามาค้าขาย และอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน จึงเกิดประเพณีการไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ ประเพณีการกินเจ และวันตรุษจีน จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ จะเป็นภาพชาวไทยเชื้อสายจีน ที่จัดพิธีไหว้เทพเจ้าในวันสำคัญ ก็คือวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ สี่ ด้านศิลปวิทยาการ เวียดนามรับรูปแบบสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม ส่วนไทยได้รับอิทธิพลด้านจิตรกรรม และการทำเครื่องปั้นดินเผา ด้านวิถีชีวิต วัฒนธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ที่ไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รับมาจากจีน เช่น การทำอาหารแบบผัด การใช้กระทะ การใช้น้ำมัน การใช้ตะเกียบ การดื่มชา การใช้โต๊ะ เก้าอี้ เตียง รวมถึงการใช้กระดาษ เป็นต้น จากภาพที่นักเรียนเห็นก็คือ การใช้ตะเกียบเพื่อรับประทานก๋วยเตี๋ยว ซึ่งถือเป็นการรับวัฒนธรรมจากจีนรูปแบบหนึ่ง ในส่วนของการเรียนวันนี้ ครูแต้วหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหาเรื่อง อิทธิพลของอารยธรรมจีนเพิ่มมากขึ้น วันนี้ครูขอจบคลิปการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ